ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เปิดภาพป้าติ๋มขึ้นมาหน่อยป้าติ๋มเองเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมแคทเธอรีนแคทเธอรีนเนี่ยเป็นเจ้านายเขาแล้วแคทเธอรีนป่วยเป็นมะเร็งวงจรปิดเนี่ยตอนแรกป้าติ๋มก็เกือบซวยเพราะว่าเจอว่าแคทเธอรีนเสียชีวิตตรงบริเวณสระว่ายน้ำในบ้านพักแต่หลังจากนั้นวงจรปิดฮะเราไปเจอว่าแคทเธอรีนเนี่ยเขาขยับกล้องวงจรปิด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากเขาเขียนพินัยกรรมแล้วเนื้อพินัยกรรมเนี่ยก็คือระบุยกบ้านยกที่ดินทรัพย์สินที่เขาซื้อมาทั้งหมดร้อยกว่าล้านให้กับป้าติ๋มคุณผู้ชมครับไปไปมามาคดีเนี้ยเราทึ่งถึงบางอ้อคือป้าติ๋มไม่ผิดนะผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนคนกตัญญูสมควรได้รับสิ่งที่ดีๆกลับไปแล้วสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็เอาพินัยกรรมเนี่ยมาให้ช่องแปดดูด้วยว่าเฮ้ยแคทเธอรีนเนี่ยเขาเป็นมะเร็ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแคทเธอรีนเขียนพินัยกรรมจริงๆยกให้กับป้าติ๋ม
อืม
แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าตำรวจตัดสินใจแจ้งข้อกล่าวหามีแคทเธอรีนด้วยแต่เธอเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แล้วก็บริษัทซึ่งเป็นนอมินีโดยเบื้องต้นสองบริษัทขออนุญาตไม่ต้องเอ่ยชื่อกันแล้วกันเนี่ยนะฮะในฐานะนิติบุคคลตามที่แคทเธอรีนเนี่ยเขาตั้งเอาไว้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โดยข้อหาก็คือโดนด้วยก็คือเรื่องเกี่ยวกับแจ้งร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงานกระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จในเอกสารราชการอันที่สองผมไม่แน่ใจมีนี่ฮะข้อหาต่อมาโดนด้วยเป็นบุคคลต่างด้าวประกอบธุรกิจไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ให้คนต่างด้าวประกอบกิจการสำหรับบริษัทถูกไหมฮะสองบริษัทแล้วก็ยังมีอีกข้อหาหนึ่งเป็นบุคคลต่างด้าวประกอบธุรกิจที่ไม่อนุญาตให้คนต่างด้าวประกอบกิจการด้วยเหตุผลพิเศษตามที่กำหนดไว้ในบัญชีที่หนึ่งการค้าที่ดินเพราะอย่าลืมว่าแหม่มคนนี้มาทำธุรกิจเรื่องอสังหา
ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วการจะตั้งบริษัทก็ต้องมีการจด
อืม
ตั้งบริษัทปรากฏว่าไปพบว่าบริษัทสอบผิดด้วย
ค่ะ
เรื่องกรณีเหมือนกับประหนึ่งให้แหม่มเข้ามาทำธุรกิจซึ่งโดยหลักมันทำไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจเขาก็เลยดำเนินคดีกับนิติบุคคล
อืม โดยมีนอมินี ค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ยแล้วก็มีบุคคลอีกสองคนอีกอ่ะสองคนนี้เป็นใครอะไรไงครับเมย์
ค่ะ สองคนนี้นะคะ มีการถูกแจ้งข้อหาว่าเป็นนอมินีให้กับแหม่มแคทเธอรีนนั่นเองนะคะก็คือคุณทองใสกับคุณรัชประภานะคะ
อ้าว
ข้อหาก็คือร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการ
อ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่อ่านไปแล้วเมื่อกี้ที่อ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เท่ากับมีนิติสองบริษัท
ค่ะ ใช่
มีบุคคลอีกสองคน
ใช่ค่ะ
คำถามคืออ้าวแล้วก่อนหน้านี้มรดกร้อยล้านที่ป้าติ๋มได้รับคุณผู้ชมดูมรดกนะฮะมีอะไรบ้างคือที่ป้าติ๋มแกได้รับเนี่ยคือพูลวิลล่า
อืม
หลังละสี่สิบล้านนะฮะ
ค่ะ
แล้วยังมีที่ดินอีกสองไร่ ในพื้นที่ของสุราษฎร์ธานี มูลค่ายี่สิบล้านมีธุรกิจพูลวิลล่าอีก
อืม
แล้วก็มีรถอเนกประสงค์ตู้เซฟมีทองมีเพชรและเงินในบัญชี ปรากฏบริษัทถูกระบุว่าเป็นนอมินี
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของบุคคลต่างๆก็ถูกเอาผิดแต่ป้าติ๋มไม่โดนนะฮะล่าสุดคนก็เลยมีคำถามและป้าติ๋มจะอด
ค่ะ
มรดกหรือไม่ล่าสุดคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าป้าติ๋มตอบแชทเรามาเพราะป้าติ๋มบอกเอาจริงตอนนี้ป้าพูดอะไรไม่ได้เลยป้าขอโทษด้วยป้าติ๋มไม่ผิดครับป้าติ๋ม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดบริษัทเป็นนอมินีที่ดินก็ต้องโดนยึดแต่ดีเบ
อืม นั่นน่ะสิ
ใช่ป่ะอ้าวซวยเลยไหนเปิดสภาพที่ดงที่ดินขึ้นมาหน่อยสิฮะแล้วอย่างนี้ป้าติ๋มจะได้อะไรนี่อันนี้คือป้าติ๋มตอบแชทกลับมาเอาไม่เป็นไรเปิดหน้าป้าติ๋มฮะกับภาพมุมสูงที่ดินครับประเด็นก็คือว่าวันนี้พอป้าติ๋มเนี่ยเจอเรื่องแบบนี้เฮ้ยแล้วป้าติ๋มเหลือสมบัติอะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาถ้าเหลือจริงๆเนี่ยถ้าจะไม่โดนนะถ้าบริษัทพวกนี้ไปทำนอมินีให้กับแคทเธอรีนไอ้เรื่องที่ดินป้าติ๋มอาจจะอดหมดแล้วก็เกือบจะประมาณเจ็ดสิบล้านอ่ะถูกไหมฮะแต่เพชรทองหยองกับเงินในบัญชีป้าติ๋มยังมีสิทธิ์ใช่ไหม
อืม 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 ยังมีสิทธิ์
ล่าสุดทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะยืนยันว่าถ้าที่ดินป้าติ๋มอาจไม่ได้
อืม
ป้าติ๋มจะได้อะไรฮะที่เหลือหลังจากนี้
คือตอนนี้ค่ะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าทรัพย์สินส่วนไหนได้มาอย่างถูกกฎหมาย แล้วทรัพย์สินส่วนไหนได้มาแล้วผิดกฎหมาย ถ้าเป็นส่วนที่ถูกกฎหมาย แบ่งมาป้าติ๋มก็จะได้รับตรงนี้ตามเรื่องของมรดกแน่นอน แต่ถ้าส่วนไหนมันเข้าข่ายว่าผิดกฎหมาย อันนี้ป้าติ๋มก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับ แต่ใจเย็นก่อน ทนายรณรงค์บอกว่าตอนนี้ทรัพย์สมบัติของคุณแคทเธอรีนผู้ตายยังไม่ถูกยึดทรัพย์แน่นอนนะคะ เพราะว่าทรัพย์เนี่ยจะต้องเอามาอายัดเป็นของกลางเพื่อตรวจสอบ
อืม
จนกว่ากฎหมายจะมีการตัดสินออกมาว่าส่วนไหนถูกกฎหมาย ส่วนไหนผิดกฎหมาย ส่วนไหนถูกป้าติ๋มก็รับมรดกไป ส่วนไหนผิดอันเนี้ยก็ไม่ได้รับค่ะ ซึ่งก็เป็นปกติที่ทางด้านของศาลจะต้องมีการตัดสินออกมา ส่วนข้อกล่าวหาถามว่าคนไทยที่เป็นนอมินีจะมีโทษจำคุกแรงไหม ทนายรณรงค์บอกว่าเรื่องของกฎหมายนอมินีของเมืองไทยค่อนข้างแรง แล้วก็มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านบาทนะคะ ส่วนนิติบุคคลปรับต่อวันวันละ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท จนกว่าจะมีการจดเลิกนิติบุคคลค่ะ
โอ้โห
อืม
เข้าใจแล้วทำไมบางบริษัทไม่อยากให้ป้าติ๋มคุย
อืม
และล่าสุดสำหรับการปรับเงินนอมินีค่อนข้างแรงอย่างที่มีบอกแต่ถามว่าการแบ่งปันหุ้นเนี่ยจริงๆต่างชาติถือได้นะแต่ต้องให้คนไทยถือห้าสิบเอ็ดต่างชาติถือสี่สิบเก้า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
วิธีนี้มีหลายคนพยายามเลี่ยงกฎหมายแล้วก็ทำให้คนไทยไม่ต้องไปขออนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวและคนต่างด้าวก็เอาหุ้นที่เหลือไปขายผ่านนอมินี
อืม
ก็พูดง่ายๆคือต่างด้าวเนี่ยจะกำร้อยเลยนึกออกใช่ไหมแต่เอาชื่อคนไทยมากันเอาไว้เหมือนหลอกเจ้าหน้าที่
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ใช่
แต่ต่างด้าวถือหุ้นร้อยแล้วพอได้เงินอะไรมาจากการธุรกิจต่างชาติก็แบ่งกันแล้วตอนหลังพอมาตรวจสอบเฮ้ยต่างชาติสองคนที่ถือหุ้นห้าสิบเอ็ดมันไม่ใช่แสดงว่าห้าสิบเอ็ดนี้ก็คือพวกฝรั่งนั่นแหละแต่เอาต่างชาติมาเอาคนไทยมาสวมชื่อเอาไว้เฉยๆอันนี้คนไทยโดนเพราะวันนี้มีชื่อคนไทยสองคนโดนแล้วลองฟังเสียงทนายรณรงค์เข้ากับว่าเพชรทองถ้าโหแล้วมันจะถูกกฎหมายได้ไงอะถ้าเขากำลังชี้เป้าว่าธุรกิจซื้อขายที่ดินคุณผิด
อืม อืมใช่ จะเอาคนไทย อืม ใช่ใช่ค่ะ อืม อืม
เพราะบริษัทคุณไม่ถูกต้อง สมบัติที่ได้มาจากการขายที่ดินเงินทองหยองเอ้าก็ป้าก็อดดิ
อืม
แล้วอะไรที่ถูกล่ะฮะต้องไปพิสูจน์ถ้ามีของยังถูกอยู่ป้าถึงได้
ต้องไปพิสูจน์
ทรัพย์สินไม่โดนยึดหรอกครับ เพราะว่าการจะยึดทรัพย์สินได้นะครับ ทรัพย์สินที่จะยึดนั้นจะต้องเป็นของกลางที่ใช้ในการกระทำความผิด หรือได้มาจากการกระทำความผิด พอไปดูข้อหาที่เขามีการตั้งกัน คือพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวมาตรา สามสิบหก เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจที่ไม่ได้รับอนุญาต ลักษณะของนอมินี เพราะงั้นไอ้ทรัพย์สินตรงนี้อาจจะมีการอายัดไปตรวจสอบ แต่เดี๋ยวก็ต้องคืนมาครับ ไม่ต้องห่วงฮะ อย่างต่อมานะครับ ป้าติ๋มจะได้ ป้าติ๋มเนี่ยจะได้รับมรดกหรือไม่ ได้รับครับ แต่ได้รับเฉพาะส่วนที่กฎหมายสามารถให้ได้ ทรัพย์สินตัวไหนที่เป็นทรัพย์สินที่ถูกกฎหมายป้าสามารถรับได้ตามกฎหมายเลย แต่ถ้าทรัพย์สินตัวไหนกฎหมายถือว่าเป็นความผิดป้าก็ไปรับไม่ได้ครับ แม้เขาจะมีสิทธิ์ให้ แต่ว่าถ้ามันเป็นของผิดกฎหมายก็รับไม่ได้เหมือนกัน เพราะงั้นจะต้องแยกแบบนี้นะฮะ อย่างต่อมาโทษของชาวต่างชาติที่ให้คนไทยเป็นนอมินีโดยครอบครองที่ดินบ้านหรูวิลล่าโดยมิชอบแม้ว่าเจ้าตัวจะเสียชีวิตแล้ว ตามหลักกฎหมายปอาญาเนี่ยนะครับ คดีอาญาก็ระงับลงเมื่อจำเลยผู้ถูกกล่าวหาเสียชีวิตครับ โทษของคนไทยที่เป็นนอมินีที่ถูกแจ้งข้อหาแล้วครับ โทษตามของคนไทยที่เป็นนอมินีถือหุ้นให้กับต่างชาตินะครับ โดยเจตนาให้ต่างชาติเนี่ยเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ เป็นมีความผิดตามพรบการประกอบธุรกิจของ
คุณผู้ชมครับน่าสนใจนี่เราไปเจอเพื่อนป้าติ๋มชื่อว่าอุสาเราก็ถามบอกอุสานะวันนี้ป้าติ๋มเองเนี่ยเขาได้พวกรถรถอะไรบ้างหรือยังเพชรทองหยองอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
ปรากฏเพื่อนบอกว่าเอาจริงดูเหมือนกับป้าติ๋มอาจจะยังไม่ได้
อืม
หรือได้แล้วอาจจะยังไม่บอกใช่ไหมเพราะจุดนี้ป้าติ๋มยังไม่พูดแน่ชัดว่าจริงๆแล้วได้อะไรมาบ้างหรือยังแต่ป้าติ๋มไม่ได้กลับไปทำงานที่พูลวิลล่าของแหม่มอีกแล้ว โอ้โหนี่ฮะ แม่ แล้วพูลวิลล่ากับที่ดินน่ะเกือบร้อยล้านใครอยากจะปล่อยละฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้ ค่ะ
โอ้โหแต่ยังไงถ้ายึดจริงสมบัติต้องกลับมาเป็นของชาตินะ
อืม ค่ะ
ต้องกลับมาเป็นของชาตินะเจ็ดสิบล้านเนี่ยนี่ฮะแม่บ้านที่ปฏิบัติแหม่มมาสิบห้าปี
อืม
แล้วแหม่มเขารักเพราะว่าแหม่มเป็นมะเร็ง
ค่ะ
สุดท้ายป้าเนี่ยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้แหม่มตลอดพาแหม่มไปโรงพยาบาลดึกดื่นๆมีแต่แม่บ้าน เอ้าประมาณนี้